เราจะมาทำความสะอาดหมวกกันนะคะ ลูกค้า คราบสกปรกนะคะ เห็นไหมคะ เลอะมากเลยนะคะ หมวกทหารนะคะ ดูสายคล้องคอ สายรัดคอ คราบตรงขอบหมวกนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ เลอะมากเลยนะคะ แล้วก็ด้านใน สกปรก เราจะใช้นะคะ สเปรย์อเนกประสงค์ของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ลูกค้า ฉีดอย่างนี้นะคะ ขอบนี้ก็เลอะ ฉีดให้ทั่วทั้งใบเลยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาที แล้วเราก็ไปทำความสะอาดได้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันนะคะ คราบต่างๆที่บอกไปเมื่อกี้นี้จะหลุดออกไหมนะคะ สีจะขาวขึ้นไหม ความสกปรกจะหลุดออกไปหมดไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ใช้สเปรย์อเนกประสงค์นะคะทำความสะอาดหมวก คราบสกปรกหลุดออกไปเลยนะคะ คราบที่ขอบนะคะ ลูกค้าก็หลุดออกไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็เชือกคล้องนะคะ เห็นไหมคะ สะอาดหมดจด ที่ขอบหมวก นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ สเปรย์อเนกประสงค์ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีด ขอบคุณค่ะ